สวัสดีครับ ผมนาย Passakorn Saewong นะครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ของรายวิชา RPA นะครับ รหัสวิชา ไอ ที อี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ โดยระบบที่ผมจะมานำเสนอนั้นนะครับ จะเป็นระบบ Stock Management System นะครับ หรือระบบจัดการคลังสินค้านะครับ วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นี้ครับ เพื่อพัฒนาระบบการจัดการข้อมูลสินค้าเข้าและสินค้าออกนะครับ เพื่อให้การบันทึกข้อมูลการสั่งสินค้าและการเบิกสินค้านะครับ เป็นไปได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วนะครับ และยังมีระบบการแจ้งเตือนเมื่อสั่งสินค้าหรือว่าเบิกสินค้าออกนะครับ โดยจะแจ้งเตือนไปยังที่เมลที่อีเมลของผู้สั่งสินค้านะครับ และยังมีการ backup ข้อมูลเพื่อป้องกันการสูญเสียของข้อมูลนะครับ โดยจะกำหนดตามระยะเวลานะครับของระบบนะครับ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอ Flow นะครับ โดย Flow ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการรับข้อมูลมาจากฟอร์มนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นดึงข้อมูลจากฟอร์มนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดึงข้อมูลมาจากฟอร์มนะครับ Convert Time Zone นะครับ คือการแปลงค่าเวลาให้เป็นเวลาณปัจจุบันครับ โดยผมจะใช้ ยู ที ซี now นะครับ เพื่อให้มันอิงเวลาณตอนนั้นนะครับ เมื่อมีการกรอกข้อมูลในฟอร์มนะครับ และมันจะบันทึกไปยังเซลล์นะครับ อันนี้นะครับ initialize variable นะครับ ผมสร้างตัวแปรนะครับ เป็น inbound นะครับ อันนี้ผมสร้างตัวแปรเพื่อที่จะสร้าง table นะครับ เอาไว้ชี้แจงรายละเอียดสินค้า เมื่อผู้สั่งได้ทำการสั่งสินค้านะครับ แล้วมันจะแจ้งเตือนเข้าไปในอีเมลของผู้สั่งนะครับ โดยผมเก็บตัวแปรไว้ดังนี้นะครับ โดยจะมี transaction ไอ ดี ครับ transaction type product name quantity received นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่เป็นของฝั่ง outbound นะครับ ส่วน get a row นี้นะครับ ก็คือผมจะดึงข้อมูลใน product list นะครับ ที่อยู่ใน product ที่อยู่ในคอลัมน์ของ product name นะครับโดยอ้างอิงจากข้อมูลของ product name นะครับไอ้ get a row นี้ผมจะเอาไปใช้ดึงข้อมูลใช้สำหรับ การสินค้าการนำสินค้าออกจากคลังนะครับโดย condition นี้นะครับ ผมก็จะตั้งเงื่อนไขว่า transaction type นะครับ ที่เท่ากับ inbound นะครับ ก็จะมาทำการดึงข้อมูลลงใน table stock นะครับ โดย transaction ไอ ดี ผมกำหนดให้มันสร้าง concat ขึ้นมาครับ เพื่อให้มันรวม text ตัวนี้นะครับ เข้ากับ ไอ ดี ของฟอร์มนะครับ เพื่อให้มันดูดีและมีอะไรมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะดึงข้อมูลประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วน status นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไอ้ฟอร์มที่เรากรอกเนี่ยเราเลือกเป็นประเภท transaction transaction type เราเลือกเป็น inbound นะครับ เมื่อมันทำการบันทึกข้อมูลลงใน table stock นะครับ status ไอ้ตรงนี้มันจะเป็น stocked นะครับ ส่วน get a row inbound นี้นะครับ ก็คือ ผมจะดึงข้อมูลจาก product list นะครับ โดยอิงจาก column product name แล้วก็เอาค่าจาก product name นะครับ มาอ้างอิง เพื่อที่จะไปอัปเดตข้อมูล เอในในหน้าใน table product list นะครับ อัปเดตข้อมูล total quantity นะครับ ก็คือ สมมุติมีสินค้าเข้าชิ้นเดียวกัน ผมก็จะให้มันรวมจำนวนของสินค้าเข้าไปใน product list นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ผมก็ดึงค่าตัวแปร inbound นะครับ ที่สร้างจากอันนี้นะครับ ก็ดึงข้อมูลจากใน add a row นะครับ เพื่อดึงข้อมูลไปโชว์ในอีเมลนะครับ อันนี้ก็เป็นแท็กปิด table นะครับ นี่ก็จะเป็นอีเมลการแจ้งเตือนเมื่อมีการสั่งสินค้าเข้าคลังนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะมาที่นี่เลยครับ เงื่อนไขนี้ ก็ถ้าเกิดว่า transaction type เนี่ยเป็น outbound นะครับ มันก็จะมาทำในเงื่อนในเงื่อนไขนี้นะครับ แล้วผมก็จะให้มันเช็คว่า ถ้าเกิดใน product list เนี่ยครับ มีในคอลัมน์ reorder status นะครับ เท่ากับ need restock นะครับ ก็จะทำงานมาที่นี่ครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันเลยครับ เป็นสร้าง table เพื่อแจ้งเตือนไปในเมลนะครับ อันนี้ก็ concat เป็น ไอ ดี นะครับ อันนี้ก็ transaction type อันนี้ก็เป็น product name แล้วก็อันนี้เป็นจำนวนสินค้าทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน product list นะครับ นี่เป็น tag ปิด table นะครับ แล้วนี่ครับ ถ้าเกิดว่ามีใน product list เนี่ย คอลัมน์ reorder status เท่ากับ need restock นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนไปในเมลนะครับว่าสินค้าคงเหลือนั้นในคลังนั้นต่ำกว่า ห้าร้อย หน่วยนะครับ หรือต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ แล้วก็จะสร้างตารางแล้วก็โชว์รายละเอียดสินค้าในตารางครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันใน product list reorder status ไม่เท่ากับไม่เท่ากับ need restock นะครับ มันก็จะมาทำการอันนี้นะครับ ก็คือ เมื่อมีคนสั่งสินค้าออกนะครับ มันก็จะบันทึกข้อมูลที่ได้จากฟอร์มนะครับ แล้วก็เปลี่ยน status นี้นะครับ เป็น shipped นะครับ และ transaction type นี้ครับ ก็จะเป็น outbound นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าการทำใน log นี้เนี่ยในฟอร์มที่กรอกมาเนี่ย เป็นการนำสินค้าเข้าคลัง หรือว่าเป็นการนำสินค้าออกจากคลังนะครับ ถ้าเกิดเป็นสินค้าออกจากคลังครับ ก็จะมี status เป็น shipped นะครับทำการส่งออกนะครับ get a row นะครับ ก็จะอิงข้อมูลจาก product list นะครับ เพื่อที่จะไปอัปเดต total quantity เหมือนกันครับ ใน product list ก็จะอย่างนี้ครับ โดยนะครับผมใช้ sub นะครับ เพื่อให้มันลบกับจำนวนที่มีการสั่งสินค้าออกนะครับ ก็นี้ก็จะเป็น table ที่จะใช้แสดงข้อมูลเพื่อไปแจ้งเตือนในอีเมลนะครับ เป็นตัวแปรที่ผมสร้างขึ้น ก็อันนี้ประมาณนี้ครับ นี่ครับในอีเมลแจ้งเตือนก็รายละเอียดประมาณนี้ครับ แล้วก็เรียกใช้ตัวแปรนะครับ ที่สร้างเป็น outbound ก็คือตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการทำงานของ Flow ให้ดูนะครับ ผมจะ test อันแรกนะครับ ผมจะนี่ครับ สั่งสินค้าเป็น ผมเลือกเป็น inbound นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อผู้รับหรือผู้ส่งไว้นะครับ พัสกร ก็เลือก product name นะครับ ประมาณนี้สัก หนึ่งพันนะครับ นี่ก็เป็นหมายเหตุก็ไม่ต้องกรอกกันนะครับ ก็กด submit นะครับ ทีนี้ครับมันเดี๋ยวมันจะนี่ครับ flow มันก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ เมื่อมันเช็คว่า transaction type เป็น inbound ครับ มันก็จะมาทำงานในส่วนของ true ก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่มันก็จะนี่ครับ มันก็จะเข้ามาที่ log นะครับ คุณได้ทำการสั่งสินค้านี้จำนวน หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ จากซัพพลายเออร์นี้ ราคานี้นี่ครับ status มันจะเป็น stock yet นะครับ แล้วก็ receive นี่นะครับ นี่ครับ transaction type เป็น inbound ครับ และเนี่ยมันจะไปอัปเดตใน product list นะครับ ว่ามีจำนวน หนึ่งพัน ทั้งณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำสั่งสั่งไอรายการนี้อีกรอบให้ดูนะครับ และนี่นะครับ อีเมลก็จะแจ้งเตือนประมาณนี้ครับ เป็นตารางครับ เดี๋ยวเอา transaction inbound เดี๋ยวผมจะสั่งสินค้าแบบเมื่อกี้อีก หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ เหมือนเดิมครับ เพื่อดูเพื่อเช็คให้ดูใน product list นะครับ นี่ครับ อีก หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ มีอีเมลเข้าแล้วนะครับ หนึ่งพัน ชิ้น ก็มันจะใน product list เนี่ย มันจะอัปเดตนะครับ นี่ มันจะรวมจำนวนนะครับ เอาจำนวนมารวมกันนะครับ ตามสินค้าที่สั่งเข้านะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ผม test ให้ในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ อ่า พัสกรนะครับ อ่า สัก power bank สัก หนึ่งพัน ชิ้นแล้วกันครับ ผมจะสั่งดูนะครับ เดี๋ยวรอดูที่ flow ครับ นี่ครับมันก็จะทำงานในส่วนนี้นะครับ มันเช็คว่าใน product list นะครับไอ้คอลัมน์ reorder status นะครับ ถ้ามันเท่ากับ need restock มันก็จะมาทำงานในส่วนนี้นะครับ มันก็จะมาแจ้งเตือนที่เมลนะครับว่าสินค้าคงเหลือในคลังต่ำกว่า ห้าร้อย นะครับ มันก็จะโชว์รายละเอียดประมาณนี้นะครับ เพราะแบงค์นี้ตอนนี้ มันมีจำนวนอยู่ศูนย์อันนะครับ ในคลัง แล้วมันก็จะไม่บันทึกข้อมูลลงใน Excel นะครับ มากันต่อในส่วนของส่วนของ false นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ เป็นเลือกเป็น outbound นะครับ แล้วก็เออเป็นอันนี้เป็นสินค้าที่มันมีอยู่ในคลังนะครับ สองพัน ชิ้น ผมจะสั่งซื้อสั่งออกเบิกออกจากคลังประมาณ ห้าร้อย ชิ้นนะครับนี่ครับมันก็โฟทำงานได้ปกติ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนเข้ามาในนี้นะครับ ว่าคุณได้ทำการมีสินค้าออกจากสต็อกแล้วครับ แล้วก็รายละเอียดก็ประมาณนี้ครับ ไปดูใน flow ต่อไปนะครับ จะเป็น flow แจ้งเตือนนะครับ เมื่อสินค้านั้นต่ำกว่าต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ โดย flow นี้ผมจะกำหนดให้มันทำงานทุกวันจันทร์และวันศุกร์เวลา เก้าโมงนะครับ โดย list row present in a table นะครับ มันก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดใน product list นะครับ ผมก็เอามาใช้กับ filter array นะครับ ก็ให้ filter array เนี่ยครับ กรองข้อมูลนะครับ ที่จากคอลัมน์ โดยอิงจากคอลัมน์ reorder status นะครับ ที่เท่ากับ need restock นะครับ โดยนี้ผมก็จะสร้างเป็น table เหมือนสร้างตัวแปรนะครับ และเรียกเก็บข้อมูลแบบ table นะครับ เพื่อไปเรียกใช้ในอีเมลนะครับ โดยผมจะให้มันโชว์แค่ product รายละเอียดแค่ product name แล้วก็จำนวนสินค้าณปัจจุบันนะครับ ต่อไปนะครับเป็น apply to each นะครับ โดย apply to if นะครับ มันจะทำงานโดย loop ข้อมูลจาก filter array นะครับ ที่มันมีการกรองมาแล้วนะครับ โดย loop ว่าใน product list เนี่ย มี product ตัวไหนบ้างที่มี reorder status เป็น need restock นะครับ มันก็จะทำการ loop ข้อมูลมาเก็บไว้ในนี้นะครับ โดยมันมันก็ทำการ loop ข้อมูลนะครับ ก็ดึงข้อมูลมาโชว์นะครับ อันนี้ก็เป็นแท็กปิด table นะครับ เมื่อมันทำงานส่วนนี้เสร็จมันก็จะมาแจ้งอีเมลไปยังผู้จัดการคลังสินค้านะครับ โดยผมเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ มาดูนะครับในคลัง product list ตอนนี้ก็มี need restock อยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ด product นะครับ ดูในอีเมลนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็แจ้งเตือนมา เจ็ด product เหมือนกันเลยครับ ก็จะมีบอกว่ามีสินค้าไหนบ้างที่ต้องการเติมสินค้าณตอนนี้เลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการไอ้ต่อไปเป็น flow backup ข้อมูลนะครับ โดยผมจะตั้งวันแล้วให้มันทำงานทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ โอ้ผมลืมตั้งอันนี้ ผมจะกำหนดให้มันแจ้งเตือนทุกๆแปดโมงแล้วกันครับแปดโมงเช้าของวันจันทร์ จันทร์พุธศุกร์นะครับ โดยมันจะดึงไฟล์มาจากโฟลเดอร์ตามนี้เลยครับ ก็ infer content type ก็เป็น yes นะครับ ก็ให้มันสร้างไฟล์ครับ เพื่อให้มันไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ R P A นะครับให้มันสร้างไฟล์ backup ผมก็เก็บเป็นแบบปีแล้วก็เป็นเดือนแล้วก็เป็นวันนะครับ ก็ให้มันเก็บไปอยู่ในวันนะครับ ชื่อในชื่อไฟล์นี้ครับ ผมก็ตั้งประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้วันแล้วก็เวเวลานะครับ อยู่หน้าชื่อไฟล์ ส่วนไฟล์ content นี้ก็ดึงมาจาก get file content นะครับ แล้วก็เมื่อมันมีการ backup ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะส่งอีเมลแจ้งเตือนไปยังผู้จัดการคลังสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ นี่ครับก็มีอีเมลแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ ครับ แจ้งเตือนว่าการสำรองข้อมูลระบบสินค้าเสร็จสมบูรณ์ครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกประมาณนี้นะครับ ชื่อไฟล์ วันที่และเวลาในการสำรองข้อมูลครับ แล้วก็เนื้อหาข้างในไฟล์ มี table อะไรบ้างครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีบอกแยก status ด้วยครับ ก็ไปดูใน OneDrive นะครับ backup ข้อมูลเนี่ย ผมก็เก็บประมาณนี้เลยครับ เป็นปีเดือน ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ นี่ครับก็จะมีข้อมูลเข้ามาอย่างถูกต้องตาม ตามไฟล์หลักเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ก็ระบบของผมก็มีประมาณนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ